แทนกับข้าววันนี้นะคะทุกคนวันนี้วันเสาร์เนาะวันเสาร์ที่ ที่เท่าไหร่สิบเอ็ดไหมวันเสาร์ที่สิบเอ็ดนะคะก็จะมีข้าวหุงเมื่อเช้าเนี่ยหุงเมื่อกี้เพิ่งดีดเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็มีหมูสามชั้นที่ทอดไว้นะคะแล้วก็ จะบอกว่าอะไรดีอะ ผัดตับไหม <laughs> ผัดแบบ ตามมีตามเกิดนะคะก็ใส่น้ำปงน้ำปลาใส่ชูรสใส่คนอร์นู่นนี่นั่นนะคะมีผักอะไรก็ใส่ก็ได้ออกมาแบบนี้วันนี้เราจะไปวางยาเพื่อนนะทุกคนเราจะไป poison เพื่อนด้วยน้ำพริกปลาร้าของแม่นะคะแล้วกินกับปลากระป๋อง แล้วชอบก็ต้มผักไว้นะคะทุกคนต้มผัก นี่ วันนี้ต้องทำงานหนักเราก็ต้องแบบเตรียมของไปกินเยอะ เพื่อตัวเราเองนะคะเพราะว่าวันนี้วันเสาร์เนาะเขาไม่มีกับข้าวให้นะคะเราก็อยากกินอะไรก็จัดเอาเองเลย เดี๋ยวรอผักต้มก่อนประมาณสักสองนาทีก็เสร็จ กับข้าวเสร็จแล้วเตรียมตัวไปทำงานค่ะทุกคนไป ผักต้ม จะเรียกว่ายำปลากระป๋องก็ได้นะเพราะว่าเรามีปลาร้าน้ำพริกปลาร้าของแม่แล้วก็ผัดตับแล้วก็ข้าวไปค่ะไปทำงาน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ได้ทำชั้นห้านะคะเป็นชั้นของน้องหมาทุกคนดู เอ่อเขาเรียกอะไรเอ่อโหผมของผม <laughs> ขนของน้องหมานะคะด้วยความที่ช่อคิดว่าช่อไม่ได้แพ้น้องเนาะแต่อาจจะแบบว่าอาจจะมีอาการคันๆนิดนึงนะคะหน้าช่อก็แบบว่าแดงๆเพราะว่าตอนเนี้ย ช่อทำความสะอาดห้องที่มีน้องหมานะคะประมาณหกห้องแล้ว คันมากคันตามเนี้ยค่ะแล้วก็แบบน้ำมูกไหล อันนี้คืออาการของคนแพ้ไหมคะ <laughs> หายใจไม่ออกเลยก็ ห้องน้องหมาไอชั้นของน้องหมานะคะก็จะมีที่ช่อเคยบอกนะคะว่าเวลาคุณแจ้งเรามาว่า คุณมีน้องหมาเราก็จะจัดน้องมาอยู่ชั้นของน้องหมานะคะก็จะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวให้ดูกว่าจะได้นั่ง <laughs> วันนี้ได้วันนี้ได้ยี่สิบสามห้องนะคะทุกคนกว่าจะได้นั่งแดงไปหมดเลยกำลังทำทำอยู่กำลังแบบว่าเออถ่ายคลิปเขาก็โทรมาเอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ reception โทรมาตัดมันตัดสายช่วงที่ช่อกำลังคุยคลิปอยู่เนาะเออห้องเนี้ยเดี๋ยวอีกประมาณยี่สิบนาทีลูกค้าจะมานะมากับน้องหมานะคะช่อก็รีบทำวางตัดคลิปไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ได้แบบเออเดี๋ยวว่านู่นนี่นั่นเลย รีบไปกำลังคุยคลิปอยู่โทรมาก็ต้องรีบทำห้องให้เขานะคะนี่นะคะถ้าเป็นห้องน้องหมาเด้อเราก็จะมีตัวนี้นะคะซึ่งบอกว่ามีเพื่อนเรานะคะน้องสี่ขาอยู่ในห้องนะมันก็จะมีตัวนี้นะคะแขวนไว้ถ้าเกิดว่า เอ่อ ห้องไหนมีน้องหมาอย่างนี้นะคะก็เวลาลูกค้าหรือว่าเจ้าของน้องน่ะออกไปทานข้าวก็จะแขวนตัวนี้ไว้นะคะคือถ้ามีตัวนี้แขวนไว้ให้เรา quiet <laughs> ให้เราเงียบนะคะ ไม่ไม่เชิงว่าเงียบหรอกทุกคนคือแบบว่าให้เราระวังเวลาเราจะเอาอะไรมาวาง อย่างเช่นผ้าขนหนูหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดมี ป้ายตัวนี้แขวนไว้ ก็อย่าไปเคาะประตูหรือว่าเปิดประตูนะคะ เพราะว่าข้างในมีน้องสี่ขาอยู่ข้างในค่ะ อันนี้คือ อันนี้คือเอ่อชั้นที่มีน้องหมานะคะ เราทุกทุกห้องก็จะมีป้ายแบบนี้เอ่อทุกห้องก็จะมีป้ายแบบนี้นะคะ เพราะว่ามีน้องหมาชั้นนี้เป็นชั้นของน้องหมานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นชั้นที่ไม่มีน้องหมา ก็คือเราจะไม่มีตัวเนี้ยไว้ในห้องนะคะ เหมือนที่ เหมือนที่น้องเขาเปิดประตูเข้าไปทำความสะอาดแล้วน้องหมากระโจนใส่ แล้วก็บอกว่าหัวแตกนั่นนะคะ คือไม่น่ารักนะคะ อันนี้ก็เป็นนั่นแหละค่ะทุกคนที่ช่อเคยบอกว่าเดี๋ยวช่อถ้าวันไหนช่อมาทำความสะอาดชั้นที่มีน้องหมาเดี๋ยวช่อจะให้ดูนะคะว่าความแตกต่างความแตกต่างระหว่างห้องที่มีน้องเอ่อน้องหมากับ ห้องที่ไม่มีน้องหมาความแตกต่างมันก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็จะเป็นห้องที่แบบว่าเป็นห้องสองเตียง จะไม่มีห้องสี่เตียงนะคะ จะเป็นห้องสองเตียงอ่าเพราะว่าเราจะไม่ให้น้องหมามาอยู่ห้องที่แบบว่ามีเตียงสูงๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเราทำความสะอาดเนี้ยบางทีขนของน้องอาจจะอยู่ชั้นบนสุด เราก็เลยไม่ค่อยจะให้น้องหมามาอยู่ห้องที่เป็นห้องครอบครัวนะคะ เราก็คิดไปถึงตรงนู้นด้วยนี่นะคะ เป็นอย่างนี้เออเดี๋ยวขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะทุกคนหิวมาก วันนี้เอาเอาของแบบแซ่บๆมา <laughs> กว่าจะได้นั่งกว่าจะได้กว่าจะได้นั่งกว่าจะได้เสร็จนะคะ เนี่ยแดงไปหมดเลยทุกคน ตรงนี้ก็แดง ตรงนี้ก็แดง อยู่ๆมันก็แบบเหมือน ขึ้นเหมือนสิวเห่อะค่ะ ทุกคนเนี่ย รูปมาเป็นแบบขรุขระเลยอะแล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ แดง เออ ผิวคนหนูแท้แล้ว <laughs> เดี๋ยวไปทานข้าวกันค่ะทุกคนหิวข้าวแล้ว
อาหารเที่ยงของเราเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนก็ไปขึ้นไปเอาน้ำส้มให้ เพราะว่าวันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะไม่มีเครื่องดื่มฟรีนะคะ ก็ต้องขึ้นไปเอาเองถ้าอยากดื่มนะ นี่ น้ำพริกปลาร้ากับปลากระป๋อง แล้วก็ กะเพรา <laughs> กะเพราตับแบบ ตามมีตามเกิดแล้วก็นี่นะคะ บวบที่ประเทศสวีเดนบวบเนาะอันนี้สุกแล้วเด้อช่อต้มเมื่อเช้านี้สุกแล้วค่ะ ก็จะมี หมูสามชั้น ข้าว ของเพื่อนก็วางอยู่ป้าบนู่น <laughs> ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ